ภาคินัยโม่ทอง หนุ่มวัย สามสิบเจ็ด จากอุบลราชธานี หนุ่มผู้เดินตามความฝันการเป็นศิลปินเพื่อชีวิต เขาเดินทางมาไกลเพื่อเอาชัยกลับไปที่บ้าน
นายเป็นคนจากสปปลาวนะ
คุณคุณพ่อเป็นคนอุบลราชธานีครับผมแต่คุณแม่เป็นคนแขวงสะหวันนะเขตสปปลาวครับผมเนาะแต่ว่าผมกลับมาเกิดที่ฝั่งไทยเนาะก็ได้ถือสัญชาติเป็นคนไทยครับผม
เตรียมตัวเพราะว่า ไอซีไปเปิดรายการประกวดร้องเพลงที่สปปลาว
แฟนรายการทางสปปลาวก็หลายนะครับผมเดี๋ยวติดตามครับบอกเพิ่นครับเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าทาเบิงทาเบิงผมอยู่นะ
รู้หรือยังรู้หรือยัง
ครับผม
วันนี้จะเอาอะไรมาต่อสู้กับพรรคพวกครับ
เพลงทะเลใจครับผม พี่น้องเอ๋ย ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมาย แต่จิตใจในร่างกาย กลับหาบ่เจอ ทุกที่เกิดซ้ำเพราะใจน้ำพลำเพอ หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข หาหัวใจให้เจอ ก็เป็นสุข พี่น้องเอ๋ย แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกันคืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัว คืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สิวิไล อาจหลงทางไป ไม่อยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝันคืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วลองลอยแรงลมโบก พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมาย ใจในร่างกายกลับไม่เจอ ทุกที่เกิดซ้ำเพราะใจนำพรำเพอหาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข
ไม่ธรรมดานะแต่ว่าความตื่นเต้นก็ยังคงมีนะเพราะจับขอนนิ้วยังสั่นอยู่เลยแต่ว่าไม่มีใครรู้พอเป็นดนตรีถ้าเราไม่เห็นนะ
ค่ะ
นะตื่นเต้นนะตื่นเต้นเป็นอย่างไรบ้างครับพ่อ
ก็อย่างอย่างที่คุณนกว่าแหละรู้สึกเขาจะตื่นเต้นประมา
ประมา
เออประมาประมา มันจะมีเสียงสั่นเครือแต่ว่าเวอร์ชั่นเขาดีนะเขามีลูก
ขอบคุณครับ
ลูกเล่นลูกล้อลูกรับก็ขอให้
ขอบคุณครับ
ผมว่าเขามาแบบซื่อๆดีนะร้องเพลงแบบจริงใจเขาร้องเป็นตัวของตัวเอง ก็ขอให้โชคดีครับคุณทำได้ดีมาก
ทำได้ดีมากโอ้ยสวดสวด
ครับเหมือนพี่เขียวแต่ผมนิดนึง บทนำในเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีนะครับเพลงเกี่ยวกับพุทธศาสนาก็คือหาหัวใจให้เจอก็เป็นสุขครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอให้โชคดีครับ
หาหัวใจให้เธอก็เป็นสุขพี่อ้วนครับ
ดีเลยครับแต่ว่าเสียแค่อย่างเดียวที่ว่าตอนหัวกับตอนท้ายมันน่าจะอยู่ในเพลงด้วยนึกออกไหม ร้องในเพลงแล้วมีโหวตแพรอยู่ในเพลงด้วยแล้วคีย์ที่มัน ต้องเป็นคีย์ที่รับกันนะแต่ว่าทำดีไหมทำดีเสใสซื่อๆดีชอบครับ
ขอบพระคุณ
ครับผม
ครับผม
พี่ดุกครับ
ก็โอเคนะเสียงก็แปลกกับเพื่อนเลย เสียงเรามีพลังนะ ถ้าร้องเพลงที่แบบใช้ power จะจะดีนะเนี่ย นี่เพลงนี้มันแบบมันค่อนข้างนุ่มนวลใช่ไหม อ้าวป๋าบ้างไง
ก็ก็ผมว่าเขาเสนอเอามาหลาย ๆ อย่างที่เอามาประกอบนี่ผมว่าเขาเขามีความคิดที่สร้างสรรค์อยู่แล้วนะแต่แล้วก็คุณทำให้มันทุกอย่างเนี่ยมันเข้าเป็นรอยเดียวกันได้เนี่ยผมว่า จะยอดมากเลยนะแต่ตอนนี้มันยังมีขัด ๆ อะไรกันอยู่ครับผมสุดยอด
ขอบพระคุณ